หลายๆ คนตั้งคำถามมาว่า ลูกชาวบ้านเพิ่งมาอยู่ 5-6 เดือน ทำไมถึงอ้วนท้วนสมบูรณ์ กินอาหารอะไร ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ อาหารของแมวบ้านนี้ทุกคน ซื้อที่ยกสอบนะ ไม่รู้สอบกี่โลอัน สอบใหญ่อัน สอบใหญ่ถึงจะกินได้ประมาณ 20 วันได้ไหมวะ ตกลง ตกเฉลี่ยวันโลหรือ 15 วัน ไม่แน่ใจนะ ตักทีหนึ่งชามเท่าเนี้ย วันหนึ่งสองชามนะ บ้านเราไม่ได้ให้กินเป็นเวลานะทุกคน ตั้งเป็นบุฟเฟ่ต์ ใครหิวปาใดก็มากินปานั้น เพราะว่าแมวมันหลายตัว มันไม่ใช่ว่าเลี้ยงตัวสองตัวที่ว่าเยี่ยวให้เป็นเวลา บางตัวมาจากนอกบ้าน มาถึงก็โดดเข้ามากินแล้วก็ไป บางทีเราก็ไม่ใช่รู้ว่าแมวเข้ามากิน ชามยังไม่ทันถึงเย็น มีแมวมารอแล้ว นี่รอคิวอยู่แลอีไปกิน เราไม่ได้แยกชามให้กินนะทุกคน เราให้กินชามเดียวกันหมดเลย ได้ไม่ต้องรบกัน ถึงน้ำมันนะ บ้านเราไม่ได้ใช้น้ำพุนะทุกคน กลัวไฟช็อตเด็ก เพราะวันก่อนซื้อมาไฟลัดวงจร ถึงขี้ขลาด ก็ใช้วิธีตักน้ำใส่ชั้นใส่ถ้วยได้ปัญญาให้กิน แต่ว่าจะขยันเปลี่ยนนะ วันหนึ่งก็เปลี่ยนน้ำประมาณ 10 กว่าครั้ง คุณพี่ปุกนอนรอแล้วดู ถึงไม่รบนะทุกคน แมวบ้านนี้ไม่ใช่ไซนะ มันอิ่ม มันอิ่มตลอดเวลา มันเลยไม่รบกัน แต่ถ้าปลาทูอันไม่ได้ นั่งเฝ้าตัวสั่น เนี่ยเห็นไหม พอพี่ซีกินเสร็จ พี่ดอลล่าก็มากินต่อ แต่ถึงเดี๋ยวก็พี่ปุ๋ย เดี๋ยวก็หนูแต้ม หนูตาม ปิงซู โอโม คือใครเข้ามาก็ได้กินนั่น อาหารตักวันสองรอบ เช้ากับเย็น แมวบ้านนี้อันทุกคน เมื่อก่อนนั้นเลี้ยงปิด 100% เลยนะ แต่ว่าพอมีคนอายุเยอะ คนสูงอายุมาอยู่ด้วยอัน แกปิดประตูบ้านไม่เป็น เปิดทิ้งไว้แมวก็เลยออกไม่ได้หยุด ถึงลำบาก ก็เลยใช้วิธีเลี้ยงกึ่งปิดกึ่งเปิด ช่วงกลางวันก่อนเที่ยงก็ให้อยู่ในบ้าน พอวันเที่ยงจนถึงวันเย็นก็ออกไปเล่นนอกบ้าน พอหัวค่ำมันเข้าบ้าน เพราะว่าต้องเก็บทุกตัว นับทุกตัวที่อยู่ในบ้านนั้น ให้เข้าบ้านถึงจะปิดประตูได้ บ้านนี้ก็ครึกครื้นทุกคนเออ แมวเบ็ดเสร็จอันเก้าตัว แต่ว่ามีเจ้าของใหม่ไปตัวหนึ่ง ก็เท่ากับเหลือแปดตัวที่มากินอาหารที่บ้านนั่นนะ อ่ะ ตัวที่สามมาแล้วเห็นไหม เขาจะผลัดกันกินแบบนี้เลยทุกคน แมวบ้านเราอัน แต่ถึงเขาไม่รบกัน กินอาหารชามเดียวกันได้ ไม่มีปัญหาเรื่องทะเลาะ แต่จะมีลูกชาวบ้านตัวเนี้ยมันจ้องแต่อีทำร้ายพี่ปุกปุ๋ย เหมือนกับว่า ตอนมันมาใหม่ๆ ถึงมันบ้าเมีย ถึงมันชกพี่ปุ๋ยสู้มันไม่ได้อัน มันก็เลยข่ม แต่กับตัวอื่นไม่หัน ทุกคนไม่ให้มันอ้วนเผื่อแต่มันกินนะ เพื่อนก็อ่านชามหนึ่งก็แบ่งกันสี่ตัวนะเขากินนั้นไอ้บ่าวนี่กินได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่า มันเป็นแมวจรนั่นกินไม่ใช่น่าเลี้ยงนี้กินมันพี่อยู่ในยัน เออกินเลยครับพี่ปุ้ยคิวตีซี่พี่ลูกปุ๊กนี่ดูนี่แก่แล้ว พี่ปุ้ยก็แข็งแรงแต่ว่าทุกคนเออ